สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้มีทาวน์โฮมสวยๆนะครับอยู่ต้นโครงการเลย2ชั้นครึ่งรีโนเวทสวยๆแล้วนะครับหมู่บ้านบ้านฟ้านันทวันนะครับอยู่หลังบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับเข้าจากบิ๊กซีเข้ามาประมาณ ไม่น่าจะถึงกิโลนะครับนี่หลังนี้สวยๆเลยไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับอันนี้ถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆเลย10 เมตรได้นะครับเข้าจากหน้าโครงการนะครับนั่นถนนหทัยราษฎร์นะครับเข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับไม่น่าจะเกิน150 เมตรนะครับเดินเข้าออกได้สบายเลย เข้าจากหลังบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสุวินทวงศ์ตรงแยกมีนบุรีนะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสักกิโลนึงไปตลาดมีนประมาณสัก2 กิโลครึ่งนะครับใกล้ตลาดมีนใกล้ห้างสรรพสินค้านะครับ นี่เลยเป็นทาวน์โฮม2ชั้นครึ่งนะครับมี4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ 21.7 ตารางวานี่รีโนเวทไว้ให้แล้วสวยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับประตูทำใหม่นะครับเป็นบานสไลด์นะครับพื้นปูกระเบื้องให้แล้วจอดรถในบ้านได้2คันนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับปั๊มน้ำแทงน้ำแถมให้แล้วนะครับติดตั้งให้เรียบร้อย
มาดูน้ำก่อนน้ำแรงมากครับ
น้ำแรงมากโอเคอ่ะ นี่นะครับนี่นะครับ ที่ปฏิวัติ test ให้ดู test ให้ดูโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็รีโนเวทให้แล้วนะครับทั้งหลังเลยสวยๆเลยนะครับ อันนี้ชั้นโถงชั้นล่างนะครับเขาจะเล่นระดับนิดนึงนะครับยกขึ้นไปประมาณสักเมตรหนึ่งนะ นี่แบบนี้แบบนี้ ท่านใดดูคลิปนี้แล้วชอบก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4เป็น2ชั้นครึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นโถงเพดานสูงๆโปร่งๆเลยจะมีชั้นลอยมีอยู่ห้องนอนหนึ่งชั้นลอยมี1ห้องนะครับ นี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำชั้นล่าง อยู่ตรงนี้เลยก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับนี่แบบนี้ บ้านฟ้านันทวันนะครับอยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์ซอย7กับซอยหทัยราษฎร์ซอย9นะครับอยู่ต้นซอยหทัยราษฎร์เลยเข้ามานิดเดียวนะครับไม่ถึงกิโลนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับนี่ด้านหลังก็เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ทำราคาไว้ให้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคหันหลังกลับเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นมุม ห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับแบบนี้แบบนี้ ก็จะมีบันไดทางขึ้นนะครับอยู่ด้านนี้เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นปูกระเบื้องไว้ให้แบบนี้เลย นี่เลยนะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับมี4ห้องนอนนะครับอันนี้จะเป็นชั้นลอย ชั้นลอยก็จะมี1ห้องนอน ว่างอยู่นะครับห้องนี้หน้าบ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะครับหันทิศเหนือ นี่แล้วก็จะมีห้อง เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้านข้างตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เลย ผ้าม่านแถมให้นะครับแถมให้ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับห้องถัดไป มี4ห้องนอนนะครับ3ห้องน้ำ อีก3ห้องก็จะอยู่ชั้น2นะครับชั้น2เมื่อสักครู่เป็นชั้นลอยนะ บ้านมัน2ชั้นครึ่งนะครับเป็นบ้านแบบเล่นระดับ นี่เลยขึ้นบันไดมา บันไดชั้น2เนี่ยก็เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นชั้นบนนี้ก็ปูใหม่นะครับเป็นกระเบื้องนะครับ นี่ก็จะเป็นห้อง master bedroom นะครับห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวห้องนอนนี้ใหญ่นะครับลงเตียง6ฟุตได้2หลังอ่ะนี่นะครับเพดานสูงโปร่ง แบบนี้เลยมาถึงนี่เลยนะครับห้องนี้ ก็วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้นะหรือจะ วางเตียง5ฟุตก็ได้นะตรงช่องนี้เข้าได้นะครับ นี่เลยนะครับห้องน้ำส่วนตัวก็อยู่ห้องนี้นี่ห้องน้ำที่2นะครับก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนอนใหญ่นะครับ นี่เลยนี่เลยก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ บ้านฟ้านันทวันนะครับ ทำเลดีอยู่ต้นๆหทัยราษฎร์เลยครับใกล้ตลาดมีนใกล้ห้างบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะ ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูขึ้นได้2สถานีเลยนะครับสถานีตลาดมีนกับสถานีเศรษฐบุตรนะครับ ระยะทางใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณสักกิโลครึ่งได้มั้งสถานีนะครับ อันนี้ห้องน้ำที่3นะครับก็เป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้น2นะครับ ปรับปรุงให้ทั้งห้องเช่นกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ นี่จะเป็นโถงบันไดชั้น2แล้วก็อีก2ห้องนะครับจะอยู่โซนด้านหลัง นี่ห้องที่3นะครับห้องที่3ห้องนี้ก็จะย่อมนิดนึง ลงเตียงสัก3ฟุตครึ่งได้อยู่นะครับ3ฟุตครึ่ง5ฟุตน่าจะแน่นไปหน่อยนะครับมีหน้าต่างชุดเดียวด้านหลังนะครับแบบนี้ ฝ้าฉาบเรียบแบบนี้นะครับนี่ ต่อกันด้วยห้องนอนที่4นะครับห้องนอนที่4ห้องนี้ใหญ่กว่าห้องที่3เมื่อสักครู่นะครับห้องนี้ลงเตียง6ฟุตได้ ตู้เสื้อผ้า3ฟุตครึ่ง5ฟุตได้นะครับมีหน้าต่าง1ชุดด้านหลังนี่แบบนี้แบบนี้ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อทาวน์เฮาส์ละแวกนี้นะครับแถวใกล้ตลาดมีนแถวหทัยราษฎร์ต้นๆนะครับใกล้บิ๊กซีสุวินทวงศ์ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูใกล้โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับหมู่บ้านบ้านฟ้านันทวันนะครับอยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์ซอย 7 กับซอย 9 นะครับสวยๆทำเลดีเลยก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาวน์เฮาส์2ชั้นครึ่ง renovate สวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย